สวัสดีค่ะพบกับสมอเพชรยนต์วันนี้รถเข้าใหม่ในตัวนี้เลยค่ะสำหรับ Mu-X เครื่องยนต์ สามพัน ตัว Ultimate ขับเคลื่อนสองล้อ คันนี้ได้สีเทาดำแล้วก็เป็นรถบ้านนะสภาพกริบเลย เลขไมล์อยู่ที่หลักดู หกหมื่น กว่าเท่านั้นเองสนใจทักหาสโมด่วนได้เลยนะคะ คันนี้เข้ามาแล้วแล้วราคาดีค่ะเพชรยนต์ขายเพียง เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเอง ดูสภาพก่อนนะ ได้ยาง Bridgestone ปี ยี่สิบสอง ปีเดียวกับตัวรถเลย สนใจทักหาได้ค่ะ คันนี้ได้สีเทาดำแล้วเครื่องยนต์ สามพัน ขับเคลื่อนสองล้อไม่ได้มีมาบ่อยนะสำหรับ Mu-X คันนี้ ราคาดีค่ะ คุ้มค่าออปชั่นเต็ม ใครสนใจรถบ้านนะ หรือว่ารถสไตล์ เจ็ด ที่นั่งลองมาดูค่ะ คันนี้ Mu-X ช่วงล่างจะนุ่มๆค่ะ ตามสไตล์ของตัว Mu-X เลย แล้วก็ระบบออปชันมีหน้าจอได้ Navigator คันนี้มาครบแล้ว กล้องมองหลังมีเซ็นเซอร์รอบคันเลย ระบบฟังก์ชัน safety มาเต็มเลยคันนี้ได้เครื่องยนต์ สามพัน แรงๆ คันนี้นะได้สีเทาดำเป็นสีที่หายากเลย เข้ามาเพิ่มแล้วทักหาสโมด่วนได้เลย เราไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ว่าด้านในออปชันมีอะไรบ้าง แต่บอกเลยนะว่า Mu-X อะด้านในดีไซน์ค่อนข้างที่จะทันสมัยมากขึ้นเลยนะสำหรับคันนี้ได้ปี ยี่สิบสอง เลย คุ้มค่ามากเลยค่ะ ดูสภาพภายในก่อน สภาพค่อนข้างน้องๆป้ายแดงเลยนะ แล้วราคาดี เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ได้ฟังก์ชันแล้วก็สภาพรถแบบนี้เลยเป็นรถบ้านค่ะ กระจกไฟฟ้าปรับพับเรียบร้อยนะ ระบบความปลอดภัยมาครบมาเต็มเลย มีแอร์หลังดูตรงนี้ก่อน ในส่วนของตัวเรือนไมล์ไม่ว่าก็คือสไตล์แบบสปอร์ตค่ะ ดูดีดูหรูหรา luxury มากขึ้นเลยนะ คันนี้บอกเลยเป็น gen ปี ยี่สิบสอง ที่ได้เครื่อง สามพัน ปกติมีแต่ หนึ่งพันเก้าร้อย คันนี้ได้ สามพัน เลยค่ะ แล้วสีเทาดำหายากพวงมาลัยได้ multifunction มาแล้ว cruise control มีเรียบร้อยค่ะ คันนี้เชื่อมต่อตัวบลูทูธได้เลย รับสายวางสายจากพวงมาลัยได้เลย multifunction ดูหน้าจอซะก่อนไซส์หน้าจอคือใหญ่มากนะ touch screen ลื่น แล้วมีระบบ Navigator ในตัวเลยคันนี้เป็น Air Auto ปรับแบบนี้เลยค่ะ ดีไซน์ค่อนข้างทันสมัยนะ รถครอบครัวใครที่เล็งอยากได้อยู่ อยาก turn รถทักหาสโมได้เลยนะคะ รับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ระบบความปลอดภัยมีมาครบค่ะ การลื่นไถลรถสไตล์ครอบครัวเนาะ Start Stop System เขาให้มาครบนะ Mu-X คันนี้ค่ะ แล้วในส่วนเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะ มีchange เกียร์อะไรได้แล้วตัวเกียร์บอกเลยเบรกมือไม่มีแล้วรุ่นนี้ได้เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมาครบเลย แล้วดูเบาะก่อนที่บอกว่าเบาะมันนุ่มจริงอะตามสไตล์เลยเป็นเบาะ Coolmax อ่าตรงรุ่นเลย แล้วก็สีค่ะเป็นสีออกน้ำตาลแบบชะโมชะโมแบบนี้เลย สีดูหรูหรามากแล้วเป็นรถบ้านที่สภาพคือใหม่มาก ใครเล็งใครหาอยู่คันนี้ห้ามพลาดเลย เครื่องยนต์ สามพัน ขับเคลื่อน สอง ล้อ ราคาค่ะ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ค่ะ ได้ Mu-X ที่ราคาต่ำกว่าล้านได้เครื่องยนต์ สามพัน หายากมากเลยนะ Mu-X คันนี้ได้ปี ยี่สิบสอง ปีใหม่มากเลย ราคาดีขนาดนี้ห้ามพลาดซื้อสดจัดไฟแนนซ์ก็คุ้มค่ะ ดอกเบี้ยสองบาทกว่ายังได้และดูก่อนดูตัวเบาะเบาะคือถ้าจะไม่ยุบไม่บุบไม่มีริ้วรอยใดๆเลยค่ะ คันนี้น้องๆป้ายแดงที่บอกเป็นโทนสีน้ำตาลนะแบบสีดูดีค่ะ แล้วก็ใช้งานง่ายเบาะสัมผัสคือนุ่มมาก แอร์มีด้านหลังครบตัว ด้านบนคือสะอาด clean มาก คันนี้บอกเลยว่าเป็นรถบ้านที่ใหม่มากจริงๆค่ะ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเอง ถ้าใดสนใจก็ทักหาได้เลยนะ คันนี้เพิ่งเข้ามาเครื่องยนต์ สามพัน ได้ตัวนี้ไปค่ะ แอร์หลังฟังก์ชันครบ ขึ้นแถว สาม ก็ง่ายเช่นเดียวกันค่ะ ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากสำหรับ MU-X ช่วงล่างดีๆ คุ้มๆ แล้วช่วงล่างคือนิ่มนวลมากเบาะก็นิ่มเหมือนกันสัมผัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะ ฟังก์ชันส่วนใหญ่แล้วครอบครัวต้องดูจากด้านหลังค่ะ รถยนต์สไตล์ครอบครัวจากที่นั่งคันนี้เป็นประตูท้ายไฟฟ้า โช้คไฟฟ้าเรียบร้อย ฟังก์ชันใช้งานง่าย เซ็นเซอร์รอบคันเลย คันนี้ด้านหลัง สี่ ด้านหน้า สอง อันนี้มีเซ็นเซอร์รอบคันแล้ว cruise control ก็มีมาครบ กล้องมองหลังมีมาครบเต็ม ตามสไตล์ของตัว MU-X นะเบาะค่อนข้างพับได้เรียบพื้นที่ใช้สอยได้เยอะมาก สามารถนอนในรถได้เลยสำหรับ MU-X นี่คือพับเรียบเลย พับเบื้องต้นให้ดูก่อนค่ะว่าตรงกลาง หกสิบ หกสิบ กับ สี่สิบ ด้านหลัง ห้าสิบ ห้าสิบ พับเบาะง่ายมากมือเดียว ของเขาคือพับเรียบแบบนี้ทำให้สามารถอย่างที่บอกว่านอนในรถได้ค่ะ สายเต็นท์สายแบบจะเดินทางปีใหม่นะ หรือไม่ plan อยากเปลี่ยนรถอะคันนี้บอกเลยตอบโจทย์เครื่องยนต์ สามพัน แรงๆขับเคลื่อนสองล้อ คันนี้คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ราคาดี เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน จัดสดได้ดอกเบี้ยพิเศษได้ สอง บาทกว่า แล้วก็สนใจผ่อนต่อเดือนเพียงเดือนละ หมื่นสี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเอง สนใจทักหาสมโมได้เลยค่ะ นัดดูรถ test drive คันนี้ได้เลย บอกแล้วว่ายางได้ปี ยี่สิบสอง เป็นของ Bridgestone เลยนะ คันนี้คือใหม่กริบจริงๆค่ะ สนใจทักหาด่วนๆได้เลยค่ะ แล้วก็มาดูนะในส่วนตรงด้านข้างแบบนี้เลย ลักษณะของตัวเบาะก็คือจับสัมผัสนุ่มค่ะ ช่วงล่างคือดีเลย เป็นสีน้ำตาลแบบว่าแบบเข้มๆ น้ำตาล clean clean ดูหรูหรา luxury เนาะเป็นตามสไตล์ MU-X จะต้องเป็นเบาะแบบนี้ค่ะ แล้วดูก่อนรถบ้านนะ สภาพกริบเลย สนใจทักหาด่วนๆได้เลยค่ะ ติดต่อสโมได้ตลอดนะที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สี่ ห้า เก้า สอง หนึ่ง สาม ได้เลยนะคะ คันนี้รถบ้านนะไม่อยากให้พลาดเลยราคาดี เครื่องยนต์ สามพัน ไม่ได้เข้ามาบ่อยลูกค้า MU-X ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องยนต์ พันเก้าร้อย ที่เข้ามา คันนี้คู่มือ คู่มือครบ ทุกอย่างครบค่ะ รถบ้านที่สภาพกริบขนาดนี้มาอยู่ที่หลักหมื่นเท่านั้นเอง สนใจทักหาสโมได้ดูรถจริงได้นะ test drive ได้เลยค่ะ ที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย หกสิบแปด ติดต่อสโมด่วนได้เลยค่ะที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สี่ ห้า เก้า สอง หนึ่ง สาม ได้เลยนะคะ